บ่าวสุกเพิ่นว่า เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่หาเมื่อยเนาะเพิ่นเนาะ
เออเมื่อยนะครับ
เออ แต่เวลาเฮ็ดผู้สาวนี่หั้นเสียเงินนี่หั้นผัดม่วนเพิ่นว่าแต่ไปกับข้อยนี่อยู่ป่ายางนี่บ่ได้เสียเงินก็ม่วนได้ต้องอยู่ปู
รอน้ำลาวโอ้ยน่ะอันนี้ว่าแต่ตัวเองดี
มาเอา
เอาเลยอินนาย
มาแล้วก็สิมาอันนี้นอนผาอันนี้บ่ได้เสียเงินก็ม่วนกับข้อยนี่
เบี้ยย่างเฮานี่โอ้ย
บัดนี้ มาตายทุกคนเอ้ย ธุรกิจใหม่บ่สุกกำลังเริ่มเฮ็ดกำลัง
หรือว่ามันเป็นน้ำมันน้ำบ่ทุกคนเฮากล้าใส่ใส่ถุงแบบนี้นี่มันบ่งามบ่เขาชื่อเอาตัวนี้
กาเบี้ยเนาะ ซื้อตัวเขาปักซ้ำปักอันนั้นบ่
ซื้อตัวเขาอันนั้นแหละทุกคนเอ้ยเขาให้เป็นเบาเป็นเบาเขาก็ไปซื้อเอามา
เออ เออ มันมันสิงามกว่าเนาะ
มันงามไว้บ่คือเฮ็ดเองเฮ็ดเองโอ้ย
เออ เอากราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งสวนยางบ่าวสุกทุกคนเอ้ยธุรกิจใหม่ของบ่าวสุกเนาะเพิ่นก็บ่ได้บอกข้อยได้ทุกคนเอ้ยข้อยกำลังรู้นี่ทุกคนเอ้ยก็เลยว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนยางบ่าวสุกเนาะว่าเพิ่นปลูกได้หลายปานใดแหละเนาะแต่ว่าไปเบิ่งนำกันทุกคนเอ้ยว่าสิงามบ่สวนยางบ่าวสุกนี่เพิ่นก็จักปลูกน้อยปลูกหลายของบ่ทันรู้เด้อทุกคน เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟังเนาะเพิ่นกำลังมาเว้ามื้อมื้อวานนี้พอดีเขาก็เลยว่าชวนเพิ่นออกมาเบิ่งสวนมันสวน <laughs> สวนยางทุกคนเอ้ยเว้าผิดเนาะพู้เพิ่นก็อยู่พู้นแหละทุกคนเอ้ยข้อยก็ออกมาหน้าเพิ่นตอนตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งสวนยางนำกันเลยทุกคนไปนี่ก็ย่างไปหาบ่าวสุกอยู่พู้อยู่สวนยางเพิ่นพู้นเนาะบู้ทุกคนเอ้ยบ่าวสุกเพิ่นเฮ็ดธุรกิจใหม่ล่ะเพิ่นเฮ็ดมันก็เฮ็ดเนาะต้นยางปลูกยางเพิ่นก็เฮ็ดทุกคนเลย แต่ว่าปลูกยางนี้ได้เงินดีได้ทุกคน เพราะว่าราคามันดีเนาะต้นยางเรามันบ่คือเผือคือมันได้ แต่ว่าเราไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยว่าบ่าวสุกเพิ่นเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายส่ำใดเนาะโอ้บ่าวสุกนี่สิเป็นเศรษฐีแหล้วทุกคนเอ้ยเฮ็ดทุกอย่างเลยตัวคนเดียวเพิ่นเฮ็ดนี่กันหน้าเพิ่นไถบ่ทันละดำดอกทุกคนเอ้ยโอ้เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะบ่าวสุกแล้วนั่งแย่งต้นยางเราอีเนาะนี่คือสิแม่นเบี้ยมันทุกคนโอ้ยงามเติบเลยเนาะทุกคนเอ้ยสบายดีบ่าวสุกป้าโธ่ต้นยางบ่าวสุก
บ่ได้นั่ง
มาเจ้านี่แล้ว เจ้าวันมาเฮ็ดธุรกิจใหม่นี่
บ่ได้
ก็เลยมาเยี่ยมมาชม
โอ้ยบ่อยากงามนะเอ้ย
ฮะ
บ่อยากงาม
นี่ทุกคนเอ้ยเพิ่นกำลังกะเบี้ยเนาะ กำลังกะน้ำเลยเนาะบ่สุกนี่
โอ้ยไปด้วยนะเอ้ย
รายเดือนล่ะ
มีช่อง
กกไงสำนักเขาจะสิเอาออกไปปลูกได้นี่
อุ้ย ไหนกว่านี้นะเอ้ย
บ่ นี่ตัวนี้เพิ่นกำลังกะทุกคนเอ้ยเบิ่งผู้ กะเบี้ย
โอ้ลงทุนลายทุกคน
ฮะ
ลงทุนลาย
ลงทุนหลายบ่
เบิ่งมันตายลงทุนซื้อกระทงกับพ่อแห่
เออ
เบิ่งมันตายนี่โอ้
ตายน้ำก็มีเนาะ
โอ้ย
ลงทุนหลายคือบ่สุกเพิ่นว่าอลีเด้อผู้
ธุรกิจใหม่
ต้นยางบ่สุก
จักลา
กำลังเริ่มปลูกบ่ได้เรื่องซ้ำเนาะ เนาะเพื่อลงทุนหลายได้ทุกคนเอ้ยผู้ซื้อ อิหยังเขาเอิ้น
ชื่อท่ออันนี้
เออซื้อท่อ
ชื่อท่อชื่อท่งนี่โอ้พอแห้ง
เออทงท่อนี่สิบ่ปานใดดอกข้อยว่า ราคามันราคาอันนี้แหล้วเนาะ เบี้ยมันนี่ราคาคือสิแพง
อันนี้มากาเองนะนายมันอากาศนะ
ฮะ
อะไรมัน
เอาในมันกะนี่บ่ในยางน่ะ
โดย
แม่นสบ่เบิ่งหาเขาเบิ่งแหน่ โอ้ เอาในกะเอา อืมทุกคนเอ้ย ธุรกิจใหม่บ่าวสุก
ไอ้แล้วจะไปรอจะบลอดแล้วอันนี้
<laughs>
กาไว้อู้ไรพันตนนะทุกคนเลย
หลอดบ่หลอดกะทาลุ้นนำกันเนาะ ถ้าว่าไปหลอดนี่รวย หลอดแม่นรวย
ลุกขึ้นไล่แล้ว
<laughs> เพื่อสิได้ทุนคืนเนาะ
โอ้ยโอ้ยเป็นชื่อท่อเด้งมามาจะถึง
ทุกคนเอ้ย เออ นี่ทุกคนเอ้ย
ตัวนี้นี่ตัวนี้กระทงบ่พ่อตัวนี้กะจะสี่
เพิ่นก็เลยกะสีนี้เนาะ
โอ้ย
ใส่ฝุ่นใส่เพื่อให้มันบ่บ่สุกเลยแน่ใด
บ่ได้ใช่นะเอ้ย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังก็บ่ได้ใส่
ใช่แต่น้ำยาเลี้ยงหา
น้ำยาเร่งรากโอ้แนวใดจะใส่น้ำยาเร่งราก นี่ทุกคนเอ้ย ถ้าว่า มันจะเป็นแบบประมาณแบบเพี้ยเขาบ่ ใบกูดๆนี่มันตายเนาะบ่สุกเนาะ
โดย
มันบ่มีรากบ่จัก
มีนะเอ้ย เอ้ยแล้วปวดหัวออกมาเบิ่งโอ้ยเป็นจังซี่
<laughs> เอามาเบิ่งแล้วปวดหัวก่อน
เดี๋ยวบ่ทุกว่าสิเฮ็ดสวนยางคนเอ้ย
เออ
เฮ็ดสวนยางเฮ็ดสวนมันปลูกเฮ็ดปลูกข้าวเฮ็ดนา
อืม เออเฮ็ดหลายอย่าง
แต่ว่าโอ
การเก้ษตรบ่สุก
ขอคำแนะนำแน่ทุกคนเอ้ย
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยสิเฮ็ดสวนยาง
อืม
โอ้ยบัดนี้มันเป็นไปไปเป็นมาอยู่บ่อันนี้หั่นเบิ่งเบิ่งมันตายใบมันนี่
อืม มัน
เบี้ยยางเฮานี่โอ้ย
มันตายทุกคนเอ้ยธุรกิจใหม่บ่สุกกำลังเริ่มเฮ็ดกำลัง
หรือว่ามันเป็นน้ำมันบ่ทุกคน
กาเบี้ยเนาะ
เฮากล้าใส่ ใส่ธงแบบนี้นี่มันบ่งามบ่ แต่ว่าเฮาปลูกบ่ได้บ่ได้ใส่ธงงามแม่นน่ะ
บ่
โอ้ยพี่อยู่ไผงามบ่ปลูกอยู่
ใช่ใช่ เออ เออนี่ทุกคนเลยเออตัวนี้ยังงามกว่าเนาะยังบ่ตายเนาะโอ้นี่นี่นี่ตัวนั้นบ่าวสุกเพิ่นตัวนี้เพิ่นใส่ธงเนาะทุกคนเอ้ยนี่ตัวนี้เพิ่นแบบแบบบ่ใส่ธงเลย
ตรีทัน
โอ้เขียว
ตีมาช่วยจะชี้บิด
ตัวนี้เขียวงามอมถุม
ติดนี่เอาเอานั้นมันมามาเพาะพันธุ์จังซี่แล้วก็เอาใส่หญ้าใส่ทงแบบนี้
โอ้
แล้วมันบ่งามทุกคนเอ่ย
เออเออเออเอาถ้าว่าเฮาไว้จังซี่มันสิบ่ใหญ่ปานใดติเนาะ
มันบ่เป็นมันทีจังซี่เขาปลูกห่างๆนะเอ่ย
เอาเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าเฮาเอาไปขุดใส่คุ้มโลดนะแบบลงปลูกใส่คุ้มโลดมันบ่ได้บ่ต้อง
มันน้อยโพดไปปลูก
ต้องมากะจังซี่แล้วเนาะ
กายมันใหญ่ก่อนนะเอ่ย
โอ้ กะให้มันใหญ่ก่อน
เอาแหละบ่มีความผูกไปแต่ว่าศึกษานี่ตอนนี้
เออ
ก็เลย
บ่สุก
ก็นำมาชุบปลูกปลูกได้ได้ได้เติบเลยทุกคนเลย
โถจ้ะ ใช่ตัวใด
ญี่ปุ่น
ตัวนั้นเอาลงคุ้มแล้วบ่น่ะ
ปลูกแล้ว
เออเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันทุกคนเลย
มันบรรทุกเห็ดแบบบ่มีความรู้ทุกคนเลยขอคำแนะนำจาก เอฟ ซี ฝั่งไทยด้วยทุกคน
เออ
ส่วนใหญ่พี่น้องพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดยางไร่
เออ
สวนยางพารา
อืมอืม
มาชุกอยากลองเฮ็ดว่าสิลุกหรือสิได้ทุกคนเลย
บ่สุกเพิ่นกำลังเริ่มต้นใหม่ทุกคนเอ้ยเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าหลายอีหลีเด้อทุกคนเอ้ยผักบ่าวสุกเพิ่นก็เฮ็ดการเกษตรนี่ผักบัวเพิ่นสิเป็นหัวแหละทุกคนเอ้ยทางนี้นี่ปลูกแล้วบ่นี่น่ะ
อันนี้นะ ตัวนี้แบบว่า ตัวนี้แบบว่าบ่ได้ใช้อันนั้นบ่ได้ใช้ธงนี่ครับ
เออตัวนี้กะคือกันนี่ทุกคนเอ้ยอืมแต่เพิ่นยังบ่ทันเอาลงไปปลูกอยู่สวนเนาะ
โอ้แล้วก็เลยปัญหามันปัญหาหนักๆมันอันนี้
เพี้ยบ่ใบตายใบแห้งเนาะ
ใบแห้งนี่ทุกคนเอ้ย เขาใช้ยาไอ้ช่างอันนี้ใบแห้งๆสีนี้แหละตัวปัญหาหนักมัน
เออ เออตัวตัวนี้บ่ได้เอาน้ำมาใส่เนาะตัวนี้เนาะนี่ทุกคนเลย
ใส่คือกันนะเอ้ย
เนาะ
เขาเป็นน้ำทั้งถึงเนี่ยเห็ดของสิ
โอ้
เขาเอาน้ำมาสิแล้วก็ไปลงทองตัวนี้
นี่ เพิ่นตัวนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ท่อทุกคนเอ้ยงบเพิ่นบ่หลายเพิ่นว่า
บ่นางน้ำมันมาตัวนี้นะเอ้ยน้ำมันสบายจัง
เออเออน้ำมันไหลมาทางนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดจังซี่
ขุดมาจากข้างบนขุดมาจากคลอง
นี่ทุกคนเอ้ยอืม
นี่กูมาลงไปตัวนี้
น้ำธรรมศาสตร์ไหลมาจังซี่เนาะ
ไปเขาตามห้องเลยขุดห้อง
เออนี่เด้ทุกคนเอ้ย
และบรรทุกบ่มีความรู้ทุกคนเลยแต่ว่าอยากเห็ดอยากเห็ดลองเห็ดเบิก
อืม
ลงทุนไล่แล้วอันนี้ยังบ่ทันได้ <laughs> โอ้เป็นไปเป็นมา
<laughs> ธุรกิจใหม่บ่าวสุกทุกคนเอ้ยสิรอดหรือสิร่วงสวนยางนี่ถ้าว่า
ไปบ่รอดดอกเบิกคักเลย
ถ้าว่ามันใหญ่บ่ถ้าว่ามันใหญ่มันอันนั้นแล้วนี่
สบาย
ไปรอดได้สำบายเนาะเออราคามันดีเด้โอ้มีแต่แรกๆก็สิยากจังซี่แหละทุกคนเอ้ยเบิ่ง
เอ้ยเริ่มต้น
เออ
ตัวนั้นปลูกตัวนั้นปลูกแล้วตัวนั้น
ฮะ
ขนาด
ทางใด
นี่แหละอุกใจตัวนี้ตั้งใส่ยาอีหยังอันนี้ใบแห้งใบเหี่ยวนี่
อืม ใบเหี่ยวไม่แห้งเนาะ
ไม่ได้มาทุกปลูกได้ทุกคนเอ้ย
สิว่าเป็นเพี้ยเพี้ยเขาแล้วบ่าวสุเอ้ยไปด่างๆด่างๆเนาะ
พญาติมันนั่นเอ้ยจะพญาติอีหยัง
เออเออนี่ทางนี้ก็บ่าวสุเพิ่นลงปลูกอะ
ไม่ได้ปลูก
อืมปกติก็ใส่เขาใส่ปุ๋ยบ่เนาะนี่ทุกคนเอ้ย
ตัวนี้มันเขาชื่อเอ้าตัวนี้
ซื้อตัวเขาปักซ้ำปักอันนั้นบ่
ชื่อตัวเขาอันนั้นแหละทุกคนเอ้ยเขาให้เป็นเบาเป็นเบาเขาก็ไปชื่อเอามา
เออ เออมันมันสิงามกว่าเนาะ
มันงามไว้บ่คือเฮ็ดเองเฮ็ดเองโอ้ย
เออ
ยาก
เอาแต่ว่าเราเฮ็ดเองหั้นมันก็จะบ่งามเนาะทุกคนเอ้ยแต่ว่าเราซื้อมาจั่งซี้หั้น
มันไงล่ะมันปลูกเลยอันนี้
มันเออ มันใหญ่แล้วมันก็งามเนาะ
จะแม่เดียวบ่สุกปลูกหนึ่งสองห้าเมตรคนเลย
เออ
อันปลูกยางถ้าตุกปลูกจักเม็ดทุกคนเลยความกว้างความห่างของมันมันจะพอดี
ปลูกเนาะ อืม
อันนี้นี่ครับปลูกสามเมตรอันนี้
เด่นนี่ขุดอยู่นี่
บ่บ่ได้ปลูกตัวนี้นะปลูกมักพริก
เออ
นี่แหละชนตัวนี้ชื่อเอาตัวนี้นี่
ทุกคนเอ้ย แต่ซื้อเอาหั้นมันจะงามกว่าเรามากะเองเนาะนี่เขาเอาในมันมากะนี่ทุกคนเลยแต่ว่าต้นทุนมันก็
ตัวสูงๆตัวนี้
จะหลายกว่าเออจะสูงกว่าเรามากะเองแต่แต่ว่าเรามาไล่ใส่แหละทุกคนเอ้ยมันก็คือจั่งว่าบ่งามเนาะคือมันตายนี่มันสิได้อีบ่บ่าวสุเอ้ย
โอ้
<laughs> นี่เนาะขนาดว่าเราซื้อมาปลูกซะแท้ก็ก็ยังบ่งามเนาะ
เห็ดหลายอย่างอยู่แต่แนวใดบ่มีเป็นแนวเสีย
เออมันต้องใส่ต้นทุนหลายถ้าว่าต้นทุนเราบ่หลายแล้วแม่นบ่ได้แล้วบ่าวสุเอ้ย
โอ้ ขนาดซื้อเอาเขาซื้อเอาตัวมันเขาพร้อมปลูกแล้วยังตายนี่
อืมอืมอืมนี่ยังตายก็ยังมีเนาะอุกใจบ่าวสุกเพิ่นว่า
ไปไปบ่รอดดอกส่วนยางบ่สุก
<laughs> เออ
มันแพงตัวนี้นี่เขาซื้อแบบนี้นี่มันแพงตัวเขาอันนั้นแล้วนี่
เออเออ
เขากาแล้วเรียบร้อยมาปลูกเลยมันแพงนะเอ้ย
อืม
แต่ว่าถ้าเฮ็ดเอาเองก็มันก็บ่งาม
ปลูกหลายก็ดอกดินให้บ่าวสุกเพิ่นหลายเนาะ
โอ้ ดินหลายดิน
เออเพิ่นก็ปลูกสวนยางโอ้ยทุกคนเอ้ยอยู่ไร่บ่อนนี้เพิ่นก็กะเบี้ยกะตอเพิ่นว่าบ่เพิ่นสิเอาไปลงอะลีนี่อีกบ่อนหนึ่งเนาะบ่าวสุกเอออีกบ่อนหนึ่งทุกคนเอ้ย
เฮาหั่นมีนาน่ะบ่าวนาน่ะสาว
อืม
ดินพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
<laughs>
เฮาหั่นหลายแต่เฮาหั่น
เออก็เฮ็ดแต่ว่าก็เพิ่นกำลังสิลงทุนเฮ็ดปลูกยางนี่แหละทุกคนเอ้ยเพราะว่าดินเพิ่นหลายเนาะอืมเพิ่นก็
แบบว่า ดินปะมันเป่าว่างแล้วก็
สิปะไว้จักสิเฮ็ดอิสังเพิ่นว่าเออ
เฮ็ดเฮ็ดได้ก็เอาบ่ได้ก็แล้วและขอคำแนะนำนะทุกคนเอ้ย
อืม
ปลูกยางให้คนทุกคนปลูกจั่งใด
<laughs>
มาเบิ่งนี่ก็ปวดหัวโอ้
อืมปวดหัวเพิ่นน่ะ
กาเบี้ยกาหยังก็เอาไปเอามาใบใบตายเพียเขา
<laughs> หาซื้อยามาใส่มาฉีด
อืมใช่แล้วนะเอ่ยแต่ว่าโอ้ยบ่ได้ตายเบิดอยาก
เออจั่งซั้นบ่ได้ดอก
ทุกคนเอ้ย
บ่าวสุกเพิ่นอุกใจทุกคนเลย
ยาง
ผู้ใดที่ว่าเคยปลูกสวนยางนี่เนาะขอคำแนะนำให้บ่าวสุกแหน่เนาะ
เอฟ ซี ฝั่งไทยคำแนะนำบ่สุกแน่คันจะปลูกจั่งใดยางมันจั่งสิงามจั่งสิพอดีพองามใช้ยาอิหยัง
อืม
เฮารถเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้ามีความรู้แต่อยากเฮ็ด
<laughs>
ปวดหัวแรงโอ้บ่เงินหลาย
เออ อืมอืมเบิดเงินหลายแหละทุกคนเลย อ่ะทุกคนเอ้ย
ชื่อมานำเขานี่ก็ยังบ่งาม
อืมมื้อนี้พาทุกคนออกมาส้มเบี้ยบ่าวสุกเนาะ เบี้ยต้นยางบ่าวสุกทุกคนเอ้ยมื้อนี้
ข้อยเฮ็ดมันได้กว่า
เห็นมาได้กว่าบ่
มัน
ยางเต็มอัญญะ <laughs>
บัวระบัดอลิอลอจั่งสิได้
อืมเบิ่งบ่าวสุกเพิ่น
แต่บ่ฮักชมฮัก
บ่าวสุกเพิ่นออกมาเบิ่งอันเบี้ยมะเบี้ยยางเพิ่นก็สิใส่แว่นตาอย่างคักหลายทุกคนเอ้ยแต่แม่นแต่งตัวหล่อเนาะ <laughs> แต่งตัวหล่อคักขนาดทุกคนเอ้ยอืมนี่ ตัวนี้เบี้ยเพิ่นกะใส่เบ้าใส่อันนั้นเนาะทุกคนเอ้ย <laughs>
โอ้สิได้เงินอยู่บ่เดะ
บ่าวสุกเพิ่นคิดหนักทุกคนเอ้ย
อืม
นี่มันจะเป็นแบบว่าใบแห้งๆเหี่ยวๆเนาะคือน้ำมันบ่พอบ่บ่าวสุกเอ้ย
น้ำก็พอนะเอ้ยน้ำอะ
บ่
แต่ว่ามันบ่งามเป็นนำดินเราจัก
เออ
ทุกคนเอ้ย
ดินนี่แต่ว่าแห้งงามเนาะทุกคนเอ้ยนี่ดินแถวดงแถวดอน
ดินน่ะดินดำอยู่ดินน่ะ
อืม
ปลูกหยังก็เป็นแต่ปลูกยางนี่มันสิบ่เป็นปลูกมันนี่ก็งาม
อืมลองเบิ่งลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งหั้นแหละเนาะว่ามันสิเป็นไปจั่งใดว่ามันสิรอดหรือบ่รอด
โอ้
ไปเด็ดมาเฮ็ดหยังเออนี่เนาะนี่เนาะก็มียาง
นี่เนี่ยเอ้ย
เออเออนี่ <laughs>
เฮ็ดแบบว่าบ่มีความรู้เลยเราเฮ็ดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลย
เออทดลองเบิ่งเนาะเออเดี๋ยวสิมาถามคนสิมาถามความรู้นำ เอฟ ซี ทุกคนผู้ใดที่ว่าเคยปลูกสวนยางเนาะ
ผู้ใดที่ว่ามีสวนยางคำแนะขอคำแนะนำแหน่ทุกคนเอ้ย
อืม อืมว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใด
บ่าวสุกนี่บ่มีประสบการณ์บ่มีความรู้เฮ็ดมั่วซั่วไปเลยเฮ็ดตามใจตัวเอง
<laughs>
ได้ส่ำนี้อันนี้มันเป็นอันนี้อันนี้
อืม
เบี้ยยางอันหลายเบี้ยยางเราก็เท่าใดพัน
อืมอืม
แต่ว่ามันบ่งาม
อืม
เอามาปลูกแล้วก็เหี่ยวมาปลูกก็ตาย
อ่า
โอ้
<laughs> ไปมานั่งโศกนั่งเศร้าเห็นสวนยางเห็นสวนยางเพิ่นแล้วทุกคนเอ้ย
เห็นสวนยางบ่เห็นสวนยางแล้วก็โอ้ยเห็นผู้สาวใครแหน่ผู้สาวขาวๆใหญ่ๆ
เออ โอ้ยไปไปเห็นข่อยนี่เด้ล่ะ
โอ้
เห็นข้อยก็บ่ซื่นหูซื่นตาแหน่บ่
โอ้ยเนี่ยนะเอ้ยเป็นอันนี้
<laughs> มื้อนี้ออกมา ไร่ยางบ่าวสุกเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดธุรกิจใหม่ดอกทุกคนเอ้ย ข้อยก็บ่ทันละรู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ เว้าวานนี่ แต่พอดีข้อยว่าโอ้ยชวนบ่าวสุกเพิ่นออกมาเบิ่งสวนยางเพิ่นมาออก
เฮ็ดบ่มีความรู้ความสามารถดอกเฮ็ดไปตามประสาเรา
ออกไปเฮ็ดตามประสาบ่าวสุกเพิ่นบ่มีความรู้ทุกคนเอ้ย บ่มีความรู้หากว่าอยากเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดลองเบิ่ง
เออเพิ่นก็
หาประสบการณ์
กล้าได้ก็งามเด้ทุกคนคืออยู่ทางหลังเรานี่เนาะ ก็งามเติบหั้นแหละทุกคนเอ้ยเฮ็ดจั่งใดซะมือใหม่เพิ่นว่า เฮ็ดแบบบ่ได้ บ่ได้ถามไผเลยเนาะ คือได้กกอิหยังซะบ่สุก
กกดูนี่
กกไม้ดู่ตัวนี้เออก็มีหลายกกมีกกบักใหญ่ทุกคนเอ้ย ไร่บ่าวสุกนี่อุดมสมบูรณ์เลยทุกคน ดินดอนตอนหญ้าเพิ่นก็หลายผู้ใดได้เป็น ผัวนี่คือสิคักเนาะ
โอ้ย
ม่วนโฮมแล้วแหละนี่
บ่ได้อึดอันดินข้าแต่อยากเฮ็ด
บ่
อันดินเด้อดินเฮือนคนในพี่น้องเรา อันดินอีพ่อกับอีแม่ก็อยู่พู้น
อืม
ดินน้ำบ่าวดินน้ำสาวเราบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างอิหยัง
อืม
รกหมด
ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดเอาแหล้วทุกคนเอ้ยบ่ว่าสิว่าอยากได้เป็นเจ้าของเนาะได้มีเหือมีแรงเฮ็ดเอานี่โอ้ยส่ำสิเฮ็ดดอกทุกคนเอ้ยคือบ่าวสุกนี่เพิ่นก็มักจั่งซี้เนาะ
แต่เรามันเฮ็ด เฮ็ดอันนี้เราบ่มักเฮ็ดแนวอื่นเรามักเรา <laughs>
เฮ็ดอิหยังมัก
เฮ็ดผู้สาวหั้นมัก
อืม
<laughs> เฮ็ดอันนี้โอ้ยเมื่อยเฮ็ดอันนี้
มักก็แนวนั้นแหล้ ว เมื่อยมันก็ได้เงินเด้ว่าเจ้าไปเฮ็ดผู้สาวเจ้าบ่ได้ได้ได้เงิน
มันม่วนเสียเงินแต่มันม่วนอันนั้นน่ะ
บ่าวสุกก็เพิ่นมักแต่แนวนั้นดอกเนาะ
<laughs> อันนั้นน่ะมันม่วนเสียเงินแต่มันม่วน
ไปหาผู้สาวมันหั้นเสียแต่เงินเออ
เฮ็ดแนวนี้นี่เสียเงินได้เงินอยู่แต่มันเมื่อย <laughs> อันนี้แหละเรา เฮ็ดแนวอื่นไคแน่
<laughs> เจ้าก็ เฮ็ดข้อยติ บ่ได้เสียเงินแถมม่วนพร้อม
<laughs>
เห็นบ่ล่ะ ข้อยสิโชว์ให้เจ้าเบิ่งโลด โชว์ของให้เบิ่งก่อนถ้าว่าพอใจก็จั่งเอา
โอ้ <laughs> เอานำลาวคือเว้าแหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เราเมื่อยเราขี้คร้านเรา
อืม
เฮ็ดผู้สาวไคแน่มันม่วนเสียเงินก็มันม่วน
อืม เว้าหั้นนะ
<laughs>
เว้าบ่มีบ่อนเอาเลยทุกคนเอ้ย
อืม
<laughs> มันก็แนวมันแหล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะไผสิม่วนเนาะทุกคนเนาะมีแต่พู้นแหล้วมีแต่ยามได้เงินพู้นแหล้วม่วนยามได้เงินน่ะ อือ แล้วก็กลับไปหาผู้สาวนี่โอ้ยเบิดใจเพิ่นว่า เสียเงินก็ตามนะเสียเงินข้อยก็ม่วน
อันนี้แหละเรามักจั่งซี้โอ้ย
เออ ข้อยนี่ ให้ซื่อซื่อนี่บ่ต้องเสียเงินนี่ยังบ่อยากได้ ข้อยย้านน่ะม่วนกว่าเจ้าไปหาผู้สาวเจ้าบ่จักบ่าวสุกเอ้ย
โอ้ยน่ะเอ้ยไปม่วนส่ำนั้นจักเทื่อ
ใกล้บ่ม่วนแหละเจ้าบ่ทันได้ลองเจ้าซะมาสิรู้ทุกคนเอ้ยบ่าวสุกเพิ่นว่า เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่หั้นเมื่อยเนาะเพิ่นเนาะ
<laughs> เออเมื่อยนะ
เออ แต่เวลาเฮ็ดผู้สาวนี่หั้นเสียเงินนี่หั้นผัดม่วนเพิ่นว่า โอ้ย
ม่วนละตัวนั้นน่ะเสียเงินก็ม่วน
เฮ็ดผู้สาวนี่ม่วนเนาะแต่ไปกับข้อยนี่อยู่ป่ายางนี่บ่ได้เสียเงินก็ม่วนได้
<laughs>
ไปบ่ไปนี่เอาไปตองอยู่ปู
ไปเว้านำลาวหั้นโอ๊ยอีน่าอันนี้ว่าแต่ตัวเองดี
มาเอา
เอาแล้วอีน่าย
<laughs> มาได้ก็สิมาอันนี้นอนท่าอยู่นี่บ่ได้เสียเงินก็ม่วนกับข้อยนี่มา
<laughs> อย่ามาอย่ามาไอ้เฮ็ดนางนี่นะแม่น่ะ
มา
คนเอ่ย
อันแล้วมึงอยากม่วนซะบ่
กล้าเว้าไปแต่ทิศตัวแดนนี่น่ะอันเฮ็ดเอาแต่เช
โอ้
โอ้
เราก็ไปเสียเงินหั้นม่วนเนาะจั่งซั้นเนาะนี่บ่เสียเงินก็ม่วนได้นะ มา เอาแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศอยู่สวนยางมาเด้อสินอนท่านี่เซยแท้บ่เอิ้นมาก็บ่มาเนาะบ่ได้ได้ของฟรีอีหลีเด้อบ่าวสุกนี่
โอ้ ไปทัก LINE นำล่ะโอ้จักสิเฮ็ด
ตายแล้วเอิ้นมาก็บ่มา <laughs> เอ้าทุกคนเอ้ยบัดนี้ก็สิขออนุญาตปิดคลิปก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้เป็นว่าเป็นบัตร